สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CapCut เอ ไอ Shortcut เส้นทางลัดสร้างคลิปไวรัลด้วยฟีเจอร์ CapCut เอ ไอ ค่ะ เรียนรู้กับแตงโม กุญจิราคงศรีค่ะ Learning Designer จากทีม FutureSkill ในคอร์สนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้การใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ ในแอปพลิเคชัน CapCut ทำอย่างไรให้เราสามารถตัดต่อคลิปวิดีโอได้ด้วยวิธีง่ายๆ และใช้เวลาอย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่ต้องมีพื้นฐานการตัดต่อก็สามารถทำได้อย่างง่ายๆค่ะ โดยในคอร์สนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น สอง episode ด้วยกันค่ะ ใน episode ที่ หนึ่ง นะคะ จะเรียนรู้ในหัวข้อ เอ ไอ Content and Voice Studio ในส่วนของ อี พี ที่ สอง นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ เอ ไอ Visual and Multi-Platform Mastery ค่ะ เราจะมาปรับคลิปของเราให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เช่นการเปลี่ยนพื้นหลัง การทำตัวอวตาร การสร้างคาแรคเตอร์ต่างๆแทนผู้พูด รวมถึงการ reframe ให้เราสามารถ Export ไฟล์ที่เราถ่ายทำมาเพียงแค่ไฟล์เดียว ให้สามารถลงได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันค่ะ ในเนื้อหานี้นะคะ เหมาะกับกลุ่มของผู้เรียนโดยเฉพาะของกลุ่มคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ต้องการยกระดับคลิปของตนเองด้วยการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย รวมถึงนักธุรกิจ ร้านค้าออนไลน์ นักการตลาด หรือว่าผู้ที่ต้องการสร้าง Personal Brand ทำอย่างไรให้เราสามารถสร้างคลิปวิดีโอสั้นได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ทำคลิปเดียวแล้วลงได้ในหลายแพลตฟอร์มค่ะ และสิ่งที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้หลังจากที่เรียนครบจบในคอร์สนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือ เอ ไอ ในแอปพลิเคชัน CapCut ไม่ว่าจะเป็นการทำคำบรรยาย การปรับขนาดภาพ หรือว่าการสร้างตัวคาแรคเตอร์อวตารต่างๆ โดยที่เราสามารถนำไปเผยแพร่ได้ในหลากหลายแพลตฟอร์ม เพียงแค่การใช้คลิปคลิปเดียวแล้วเราสามารถ expand ไฟล์ออกมา ลงได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรายังมีการแนะนำ workflow ง่ายๆ ในการที่เราสามารถไล่เรียงการทำคลิปวิดีโอสั้น เพื่อที่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตฟีเจอร์ใหม่ เราก็สามารถนำ workflow นี้ไปปรับใช้ได้ทันทีค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ใน episode ที่ สอง ค่ะ เอ ไอ Visual and Multi-Platform Mastery การปรับสไตล์และเผยแพร่คอนเทนต์อย่างมือโปร ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การปรับลุคคลิปของเราให้ดูน่าสนใจ ด้วยการเปลี่ยนพื้นหลัง การใส่ฉากใหม่ และการเปลี่ยน Mood and Tone ของคลิปของเราให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการสร้างคาแรคเตอร์ที่เป็นอวตารหรือว่าตัวการ์ตูนขึ้นมาเพื่อใช้แทนผู้พูด เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปของเราค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการนำไฟล์ของเรามา expand ไฟล์เพื่อ export นำไปลงในหลากหลายแพลตฟอร์ม ได้ครบจบในคลิปคลิปเดียวค่ะ โดยใน อี พี ที่ สอง นะคะ เราจะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง chapter ด้วยกัน ใน chapter ที่ หนึ่ง นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับลุคคลิปด้วย เอ ไอ ในส่วนของ chapter ที่ สอง เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ repurpose แล้วก็การ publish ไฟล์ออกมานั่นเองค่ะ สิ่งที่จะได้เรียนรู้หลังจากเรียนครบจบใน อี พี ที่ สอง นะคะ อย่างแรกเราจะรู้วิธีการ remove background การใส่ background ใหม่ แล้วก็การใช้ เอ ไอ Style การเพิ่มฟิลเตอร์เพื่อเปลี่ยน mood และโทนของคลิปวิดีโอของเราให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น กรณีที่เราไม่อยากจะออกกล้อง เราสามารถสร้างตัว เอ ไอ Avatar หรือการ์ตูนฟิลเตอร์เพื่อช่วยให้คลิปวิดีโอของเรามีตัวแทนผู้พูดและสร้างเป็นคาแรคเตอร์ของแบรนด์ได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายในการสร้างไฟล์เพียงหนึ่งไฟล์ เรายังสามารถทำ Smart Resize คือสามารถ expand ไฟล์ออกมาจาก หนึ่ง กลายเป็น สาม สามารถลงได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ประกอบการเรียนรู้ใน อี พี ที่ สอง นะคะ อย่างแรกคืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่ทุกคนมีค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องเตรียมการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CapCut ในเวอร์ชันล่าสุดค่ะ และต่อมานะคะ อาจจะมีการเตรียมคลิปวิดีโอสั้นๆ ระยะเวลา สามสิบถึงหกสิบ วินาที เพื่อใช้ในการลองตัดต่อภาพพื้นหลัง หรือว่าการใส่ภาพพื้นหลังใหม่นั่นเองค่ะ หรือถ้าผู้เรียนมีภาพ background ที่ชอบ หรือว่าเป็นภาพ background ของแบรนด์ตัวเอง ก็สามารถเอามาใช้ได้ใน อี พี นี้เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราอาจจะใช้เป็นไอเดีย หรือว่า Mood and Tone ที่เราต้องการ ลองคิดไว้คร่าวๆ แล้วลองมาทำไปพร้อมๆกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ chapter ที่ หนึ่ง กันเลยค่ะ